สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เป็นวันแรกนะคะที่เราเปิดตัวเมนูส้มฉุนนะคะ ซึ่งหากินยาก ได้ยากมากนะคะ ก็อยากจะสอบถาม
เอาพี่แพทเรียกพี่แพทโอเค
พี่แพทนะคะ อันนี้เป็นยังไงบ้างคะกับเมนูส้มฉุน
โอ้ส้มฉุนนี้มันจริงๆแล้วขนมส้มฉุนเนี่ยขนมหวานเนี่ยมันเป็นขนมที่โบราณนะมาจากโบราณเคยถ้าคนเราเคยเรียนสมัยก่อนนะกาบเห่เรือของรัชกาลที่สอง ท่านก็จะมีขนมเนี่ยแต่ส้มฉุนของน้องวันเนี้ยอร่อยมากรสชาติก็คล้ายๆเหมือนเดิมสมัยที่พี่เคยกินเมื่อ20 กว่าปีที่แล้วซึ่งมันเป็นขนมโบราณที่ หาคนสืบทอด ยากอยู่แต่ก็ขอบคุณร้านหอมรัญจวนเนี่ยที่ได้ มาแอปพูฟแล้วก็มาได้ทำ ขนม ส้มฉุนเนี่ยขึ้นมาใหม่ ให้คนที่แบบอย่างเราเนี่ยนะได้ชิมรสชาติแล้วก็อร่อยหอมชื่นใจหอมทั้งส้มซ่าทั้งลิ้นจี่ นะแล้วก็ยังมีอะไรเนี่ย สละใช่ไหม เราจะใส่หอมเจียวไปด้วยรสชาติมันก็จะแบบกลมกลืนมันจะมีหอมซ่าๆขึ้นจมูกแล้วก็หอมกลิ่นหอมเจียวจะขึ้นมาก็ขอบคุณร้านมากนะคะหอมรัญจวนเชียงใหม่เนี่ยถ้าท่านทั้งหลายที่ใครแวะมาเวียนมาเที่ยวเชียงใหม่เชิญแวะมาร้านนี้ได้เลยจะมีขนมไทยโบราณและขนมไทยที่ เราไม่เคยไม่ได้ทานมานานเด็กสมัยนี้อาจจะไม่รู้จักเลยใช่ไหมอย่างขนมตาลเอ่ยขนมอะไรนะมันมีขนมตาลมีขนมอะไรที่ ช่อม่วงแล้วก็ลืมกลืนใส่ไส้อะไรพวกนี้ เด็กสมัยนี้อาจจะไม่ค่อยได้รู้จัก เชิญมาร้านเนี้ยจะอร่อยมาก
ครับขอบคุณครับ
ค่ะนะคะ